โอเค สวัสดีครับ นี่คือรายการ X Gamer นะครับ เกมที่คุณกำลังรับชมคือ Call of Duty Warzone Mobile นะครับผม ในสุ่มก็มา ผมจริงๆมาแต่เมื่อวานแล้ว แต่ว่าผมไม่ได้โหลด มาโหลดตอนเที่ยงๆเนี่ย ก็ผมเล่นไอ้โหมดฝึกซ้อมเสร็จแล้วผมก็ <laughs> ยากพอตัวเหมือนกันนะ ตอนนี้ยังไม่เคยสู้คนจริงเลย เดี๋ยวมาลองดูกันนะผมว่าผมจะรอดกี่วินาทีเนี่ย
Get yourselves a proper warm-up. We'll be deploying soon.
ตีไม่ได้เปลี่ยนนะเลยเปลี่ยนปุ่มนะ เพราะปุ่มรู้สึกว่าเล็กเหลือเกินเนี่ย เปลี่ยนตรงนี้เลยกัน เปลี่ยนได้ไหมเนี่ย
You're done warming up. Stand by for deployment to the war zone.
มีเสียงคนด้วย ใครเปิดไมค์เนี่ย ดูภาพเลย <laughs> นี่มันปรับให้เองนะผมไอ้ภาพกราฟิกต่ำเนี่ย ผมว่าเปิดสูงนี่คือแบบเล่นไม่ได้แน่เลย
Battle Royale. Be advised, gas is closing in. Proceed to the safe zone.
ทำไมเมื่อกี้กดแผนที่เราออกไม่ได้ ตามใครไปดิ ก็ขอบอกไว้ก่อนว่าผมไม่เคยเล่น Warzone <laughs> ใน PlayStation 5 นะผม ก็คือแบบเล่นไม่ผ่านนะ <laughs> ในแมปคนเพียบเลย
All right, lads, let's get it done.
มันรู้เรา เราก็รู้มัน ก็แฟร์ดี เฮ้ย มีใกล้ๆแถวนี้ด้วย มันยังมีขึ้นนี่อีกเหรอเนี่ย เอ้า อ๋อ เพื่อนตายไป เอาตายนี่วะเพื่อน โอ้ สองคนไม่ไหวเว้ย
Your teammate was sent to the gulag. They'll fight for a chance to redeploy.
มารู้แล้ว มารู้แล้ว เอื้อ นั่นไง ไม่มีนั่นด้วยไอ้ที่ชุบชีวิตตัวเองอะ
Gas is closing in.
จะเพิ่งยอมแพ้ไม่ต้องมีทางซี่ เพื่อนก็อยู่ไกลด้วย ยอมแพ้เหอะโอเคไปเริ่มแมตช์ใหม่ครับผม นี่อะไรวะเนี่ยไอ้นี่ อ๋อเออใช่จริงด้วย มันเหมือนกับใน PS5 ดีกว่า ที่ว่าพอตายมันจะมาเข้าไอ้เนี่ยไอ้คุกเนี่ย แล้วก็ต้องเอาตัวรอด
Listen up, soldier. Win here and you return to the front line. But if you lose, you're done. Good work winning that one.
เอ้ากู ไม่ทันได้ยิงเลยโห
We're sending you back to base.
ทำไมเขาเหมือนเร็วของเราเนี่ย
Now, stand by for deployment to the war zone. Battle Royale. Be advised, gas is closing in. Proceed to the safe zone.
มีคนไทยด้วย จอยัง
Wait. Now jump, jump, jump. Everybody jump.
ตามคนไทยนี้ไป เอาล่วงละ เราจะแก้แค้นให้นายเองมัน อยู่ไหน
All right, lads, let's get it done.
ตายละ ไม่ไปตายมันดูแหลกๆไงแปลกๆเนี่ย
Your teammate was sent to the Gulag. They'll fight for a chance to redeploy.
ชิมันหนีไปแล้ว ไอ้นั่นคืออะไรอ่ะ
Supply box located. Move to secure.
อุ้ยข้างหลังโอ้นั่นไง
Objectives updated. Move to the next location.
อือหืออยู่ข้างบน
Enemy UAV active. There's a fight kicking off.
โอ้ยยากจริงนะเว้ยจริงๆเอ้ยแม้แต่ในมือถือมันก็ยังยากเลยเนี่ย ผมว่าต้องชวนเพื่อนมาแล้ว
Welcome to the Gulag. If you survive, you earn your freedom. There's a fight kicking off. There's a fight kicking off. You're up next, mate. Get ready. Listen up, soldier. Win here and you return to the front line. But if you lose, you're done.
จะมีโอกาสไหมเนี่ย โอ้โหไม่โดน
Got your ass kicked in that one. We're sending you back to base.
โดนระเบิดด้วยเมื่อกี้ โอ้โหมันเอาพีจี เต็มเต็ม อ่ะอีกแมนนึงเนี่ย อีกรออีกครั้งนึงว่าจะรอดไหม
Battle Royale. Enemy dropping into the AO. All right, lads, let's get it done.
หน้ากากกันแก๊สได้มาเร็วเนี่ย เปิดอะไรอะ แมกนัม ยังไงคนเจอคนละ เอ๊ะมันไม่ขึ้นเรดาร์เมื่อกี้
Enemy UAV active.
เข้าไปใกล้มันแล้วฆ่ามันก่อน หรือว่าจะฆ่าได้นะ จะหายมีคนข้างหลังด้วย
Gas is closing in.
โดดเอามา
Enemy UAV active. Enemy UAV active.
อุ้ยแม่งเอ้ยเหี้ยขึ้นไม่ได้โถเอ้ย มันแหลกๆเว้ยโอ้โหไม่ไหวจริงเว้ย รู้สึกคนละเรื่องกับการีน่าของ Call of Duty เลย ดูซิว่าเราจะมีโอกาสที่2เปล่านะผมถ้าไม่มีผมก็ปิดคลิปแล้วนะผมแล้วก็จะบอกว่า <laughs> อาจจะไม่เล่นอีกแล้ว เพราะว่าเครื่องนี้อาจจะเล่นไม่ไหวจริงๆ ลงที่โหลดเอาเลยแต่ว่า <laughs> ผมยังไม่ได้แต่งปืนเลยดีกว่าแล้วเก็บโหลดเอามาจะได้อะไรเนี่ย ดีไม่ดีอาจจะโดนคนสอยก่อนก็ได้ อะไรวะสไนเหรอโอ้เก็บไว้ก่อนก็ได้ มีคนยิงแกะ โอ้โหไกลจากนู่นเองก็ยิงโดน เอื้อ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 จะตายจะตาย
Enemy UAV active.
อันนี้สไนเหมือนกันนะ
You've got gas inbound. Safe zone relocated.
ต้องไปวิทย์ที่วงอีก
Enemy dropping into the AO.
ขอมีกอดสักหน่อยก็ยังดีนะ เพราะว่าถ้าผมโดนยิงทีนี้ผม คงไปหวันแน่เลย
Gas is closing in.
เอ้ยหน้ากากเราตายไปแล้วนี่หว่าหน้ากากแก๊สเลยไม่มีถุย จะเป็นไรไหมเนี่ยจะตายเพราะแก๊สก่อนไหมเนี่ย ตรงนู้นปะทะกันอยู่ข้างหลังก็มีคนเนี่ยเดี๋ยวดิ ข้างบนเหรออุ้ย ภาพไม่ชัดอย่างนี้เห็นข้างบนคงไม่ได้หรอก เอื้อนั่นไงโดนนัดเดียว โดนหัวนัดเดียวตายเลยโถ่ ไม่หยิบสไนมาลืมหยิบสไนโถ่เอ้ย อันดับที่สามก็ยังดีวะ เอ้ยไม่ได้จะเล่นไว้โอ้ยเวรกรรม กดยกเลิกกดยกเลิก ก็ มาดูซิว่ามันมีโหมดอะไรอีกมั่งอะ เมื่อกี้ผมเล่นโหมดนี้นะผม Mobile Royale อะมันเล่นได้หนึ่งคนพอดีเลย แล้วส่วนตัวนี่คืออะไรอะ แต่ Battle Royale ทั้งนั้นเลย มันมีโหมดฆ่ากันเองไหมอะแบบว่าเล่นกับเพื่อนแล้วแบบเป็นแมตช์อะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่แบบ Battle Royale มันมีไหมอะ ผมจะได้ชวนเพื่อนมาเล่นเพราะเพื่อนไม่ค่อยชอบ Battle Royale เท่าไหร่ นี่คืออะไรเนี่ย ไหนลองหน่อยสิ ลองอีกแค่แมตช์เดียวนะผมแล้วก็อย่าปิดคลิปเลยปิดคลิปจริง เอ๊ะหรือว่านี่ไงนี่ป่ะในที่เล่นเป็นแบบฆ่ากันเองเงี้ย ไม่ใช่ Battle Royale
The enemy captured all objectives. Fight back. Alpha secure. Domination. Stun grenade out. All Saber.
ผมว่าใช่แล้วแหละ เอออย่างนี้ดิค่อยน่าเล่น แต่แหลกอะ <laughs> มันแหลกครับพี่
Secure Bravo. Enemy securing Alpha.
โอ้ก้มอยู่ทำไม
The enemy controls two objectives. Charlie.
เออค่าได้ตัวหนึ่งก็ยังดีวะ มันแหลกๆวะ เออเหมือน map ในไกน่า ไอ้นั่นเลยไกน่าคออฟเลย
Watch your six. Got your back. Got enemy here. Enemy securing Alpha. One. Enemy securing Charlie. Enemy securing Alpha. Frag out. Secure Bravo. Change your bloody fire. Change your mags. Secure Bravo. Enemy securing Charlie.
เออ
All objectives secure. Hold what you got. Change your bloody fire. Change your mags. Enemy securing Charlie. Change your mags.
เอื้อโอ้โห
The lead is ours. Just Enemy securing Bravo. Enemy securing Charlie.
โคตรแหลกเลยครับพี่
Objective Bravo is compromised. Get it back. Friendly UAV online.
อือหือ โคตรแหลก
Enemy securing Alpha.
<laughs> แหลกอย่างเห็นได้ชัดนี่ขนาดมันปรับให้กราฟิกต่ำ อะนะ
Secure Bravo. Change your bloody fire. Enemy securing Alpha. Secure Bravo. Secure Bravo. Enemy UAV active.
ดูให้นี่จะตีแรงมากเลย
Secure. Hold what you got.
เหมือนไกด้า เหมือนไกด้าคออฟไง <laughs> ที่ผมใช้มีดตีทีเดียวแล้ว
Enemy securing Charlie.
one shot one kill อ่ะ มันจะเหมือนไอ้นั้นไหมอ่ะ
Enemy securing Charlie. Enemy securing Bravo.
โอ้ยโดนอีกแล้วเนี่ย
Enemy securing Alpha. Enemy securing Bravo.
โคตรแหลกเลยอุ้ยระเบิด เอื้อข้างๆโอ้โห เฮ้ยแหลกโคตรเลย <laughs> เนี่ย
Enemy securing Bravo. Objective Bravo is compromised. Changing mag. I got you six. Secure Bravo.
อ๋อมีนั่นด้วย วางไอ้กล่องกระสุน
Enemy securing Charlie.
Enemy securing Charlie. Secure Bravo.
เอาเพื่อนเพื่อน
Two objectives secure. Objective Charlie is compromised.
โอเคผมต้องไปชิงฐานคืนหน่อยละ
Get it back. Enemy securing Alpha. Bravo. Friendly UAV online. Secure Bravo. Bravo secure.
มีท่อนไหมอ่ะอยากใช้อ่ะ โอ้โหนี่กำลังหาของอยู่ เงือกตาย
Securing Charlie. Enemy securing Alpha. Enemy securing Bravo. Two objectives secure.
ไม่ได้ว่ะ
Enemy securing Bravo. Enemy securing Alpha. Bravo is compromised. Get it back.
โอ้ยแหลกชิบหายไปพูดเลย โอ้ยเมื่อกี้ ตายตัวหนึ่ง
Secure Bravo. Enemy securing Alpha. The enemy controls two objectives. Get after it.
เข้ายิบไม่ได้เลยเว้ยนัวกันจัง ผมว่ามือถือนี้คงไปไม่รอด แล้วแหละ
Secure Bravo. Enemy securing Alpha. Secure Bravo.
เอ้ยแม่งเอ้ยหันไม่ทัน
Captured all objectives. Securing Charlie. UAV online.
โอ้ยช้าเหลือเกิน
Enemy securing Charlie. The enemy controls two objectives. Get after it.
กดยิงไม่ทันเว้ยโหเมื่อไหร่ก็จบเนี่ย ผมว่าลบเกมนี้ทิ้งดีกว่าผมว่าไม่ต้องเล่นกับเพื่อนแล้วล่ะ เดี๋ยวค่อยดูคิดดูอีกทีกันนะ ถ้ามีเพื่อนคอยแบกให้ก็ดีเหมือนกันนะเพราะ ว่าผม เล่นคนเดียวไม่ได้อะถ้ามันแหลกขนาดเนี้ย
Bravo. Enemy securing Charlie. Securing Alpha.
Secure Bravo. Alpha secure.
เมื่อไหร่จะจบ
Enemy securing Alpha.
เนี่ย
Bravo. Enemy securing Alpha. Secure Bravo. All objectives secure. Hold what you can. Enemy securing Bravo. We're on the advance. Keep the pressure. Enemy securing Bravo. Enemy securing Charlie.
Change your mags.
Objective Charlie is compromised. Get enemy UAV active.
เออชนะ โอเคจบจบจบ
On Saber, mission accomplished.
พอพอพอแหลกชิบหายเลยณัฐวัฒน์ศักดิ์คนไทยดิวะผมฆ่าไปเท่าไหร่ฆ่าไป7ยึดได้4ตายไป15เลยป้องกัน5โอ้ยตายเลยแต่ก็พยายามแล้วนะเอ้ยแต่สนุกไอ้โหมดนี้สนุกสนุกต้องชวนเพื่อนมาเล่นเพราะว่า <laughs> สนุกแน่อย่างนี้เอ้ยอย่าดูหน่อยนี่โหมดส่วนตัวมันมีไอ้นี่ป่ะมันชื่อว่า Mosh Pit ใช่ไหมมีไหมนี่มีแต่ Battle Royale Battle ไม่มีเว้ยแบบส่วนตัวเนี่ยมีแต่ Battle Royale ทั้งนั้นเลยอ่ะยังก็มีแต่ Mosh Pit อะไรที่ผมจะเล่นกับเพื่อนได้อะเพราะว่าถ้าเล่น Battle Royale นี่ก็เพื่อนผมคงเบื่อก่อนนะโอเคก็จบแล้วนะครับกับการเล่นครั้งแรกของผมในการเล่น Call of Duty Warzone Mobile นะผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจไอ้เกมเมอร์นะผมและอย่าลืมกดลิงก์ Donate ใต้คลิปวิดีโอเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับไว้ติดตามกันในไลฟ์หน้าหรือว่าอาจจะเป็นคลิปไม่น่ามีคลิปเลย <laughs> ผมว่าถ้าผมยังเล่นต่อผมก็คงจะไลฟ์กับเพื่อนนะผมบ๊ายบาย